ตัดเสื้อผ้าตัดผ้าถุงหรือว่าเป็นผ้าตัดชุดแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้นะคะมีจัดส่งนะคะไปที่จังหวัดกระบี่นะคะแล้วก็ที่กรุงเทพมหานครด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้าตัดเสื้อผ้าตัดชุดเข้ามานะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่กำลังมองหาผ้าตัดชุดผ้าไทยสวยๆวันนี้กับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราค่ะซึ่งมีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายหลากหลายรายการเลยนะคะคุณลูกค้าจะรับเฉพาะเป็นผ้าตัดเสื้อหรือว่าคุณลูกค้านะคะอยากได้ผ้าไปตัดผ้าถุงด้วยแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะวันนี้ค่ะเซตละ990 บาทเซตละ990 บาทคุณลูกค้าคะงานผ้าไทยสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะคุณลูกค้าจ๋า 0890416008 จ้างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆวันนี้นะคะในรูปแบบของงานผ้าฝ้ายค่ะคุณลูกค้าค่ะรุ่นนี้ค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะสีขาวลายสายฝนลายสายฝนคุณลูกค้าซื้อ2หลาคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเสื้อได้1ตัวแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อ4หลาวันนี้คุณลูกค้าจะสามารถนำไปตัดได้ทั้งชุดเลยนะคุณลูกค้าค่ะทั้งชุดนี่คือทั้งเสื้อทั้งผ้าถุงทั้งเสื้อทั้งกระโปรงเลยนะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ 0890416008 ค่ะงานผ้าไทยสวยๆแบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะมีมากมายหลากหลายเฉดสีมีมากมายให้เลือกให้ชมมากมายหลากหลายเฉดสีวันนี้ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมอยู่เป็นงานผ้าไทยทอเครื่องเป็นงานผ้าไทยทอเครื่องผืนนี้จะเป็นสีขาวผืนนี้จะเป็นสีขาวลายสายฝนตัดออกมาแล้วสวยพรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองหรือว่าจะให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะคะสั่งซื้อผ้าไปตัดเย็บเองวันนี้2หลา590 บาทแต่ถ้าคุณลูกค้ารับ4หลานะถ้าคุณลูกค้ารับ4หลานะคะจัดโปรสุดพิเศษเพียง990 บาทเท่านั้นค่ะ990 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะ 0890416008 จ้านำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละค่ะนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์เข้ามาได้เลยนะขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะผืนนี้สีขาวผืนนี้สีขาวค่ะคุณลูกค้าคะรับ2หลานำไปตัดเสื้อได้1ตัวรับ2หลานะคะนำไปตัดผ้าถุงได้1ผืนหรือว่าคุณลูกค้าจะรับ2หลานำไปตัดเป็นกระโปรงก็ได้ไปตัดเป็นกางเกงหรือว่าจะตำไปตัดนะคะเป็นชุดมินิเดรสแบบนี้เหมือนที่นุ่มใส่อยู่คุณลูกค้าก็สามารถนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เช่นเดียวกันนะคะคุณลูกค้านะ 0890416008 งานผ้าไทยสวยๆวันนี้นะคะจากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรามีมากมายหลากหลายรูปแบบค่ะมีมากมายหลากหลายรูปแบบคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าชอบสีส้มไหม สีส้มเซตนี้สวยมากสีส้มเซตนี้สวยมากๆคุณพี่จ๋าผ้าพื้นใช่ไหมผ้าสีพื้นตรงนี้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอใช่ไหมคะคุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเป็นเสื้อใช่ไหมตัดเป็นเสื้อได้เลยสีส้มสวยๆค่ะตัวนี้จะเป็นสีส้มค่ะสีส้มชาไทยสวยสดใสมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะคะเบอร์โทรศัพท์นะคะเดี๋ยวนุ่มขออนุญาตปักหมุดเบอร์โทรศัพท์ให้คุณลูกค้าก่อนนะเบอร์โทรของร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรา 0890416008 ค่ะ หรือว่านำเบอร์โทรเบอร์นี้แหละค่ะนำไปเพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ได้เลย ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ เซตนี้จะเป็นสีส้มชาไทย เซตนี้จะเป็นสีส้มชาไทยค่ะ คุณลูกค้าคะผ้านะคะที่เป็นนะคะผ้าไทยผ้าทอลายดอกแก้วลายใหญ่แบบนี้ใช่ไหมเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องค่ะ เป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสวยมากๆเลยเนื้อนุ่มมากคุณลูกค้าค่ะนำไปตัดผ้าถุงค่ะนำไปตัดเป็นกระโปรงก็ได้ หรือว่าจะไปตัดเป็นชุดนะคะมินิเดรสน่ารักน่ารักเหมือนที่นุ่มใส่อยู่แบบนี้ ก็ตัดได้เช่นเดียวกันสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจ สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ เป็นผ้าตัดชุด 990 บาท เป็นผ้าตัดชุด 990 บาทค่ะ เซตนี้เลย เซตนี้เลยนะ คุณลูกค้าค่ะผ้าตัดชุดสีส้มชาไทยค่ะ โอเคไหมถ้าคุณลูกค้ารับนะคะ แจ้งกับแอดมินได้เลยนะคะ ผ้าพื้นตรงนี้จะเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง แล้วตรงผ้าลายตรงนี้นะคะ จะเป็นผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องนะ ถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจนะคะ ก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยบอกว่ารับ1เซตนะคะ จะนำไปตัดชุดแบบนี้บอกแอดมินได้เลยนะจ๊ะขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะคะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆนะคะ มีให้ชมให้ช็อปเยอะแยะมากมายเลยนะคุณลูกค้านะคะสามารถนะคะสั่งซื้อไปเป็นของรับไหว้งานแต่งหรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะนำไปทำนะคะ เป็นของที่ระลึกนะคะ ของชำร่วยในเทศกาลงานเกษียณก็ได้นะ คุณลูกค้าจ๋าเซตนี้ 990 บาท เซตนี้ 990 บาทจ้าจัดส่งฟรีทั่วไทยนะ พื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มนะคะ เพียงแค่กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube ของเราเท่านั้นค่ะ รวมไปถึงนุ่มมีของขวัญของฝากสุดพิเศษนะคะ มอบเพิ่มเติมให้ด้วยนะสำหรับของแถม แต่ทางร้านขออนุญาตแถมนะคะ เป็นคนเลือกให้ละกัน ขอบพระคุณมากๆนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ รวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าที่ชอบแบบว่ามีสีส้มอมชมพูเนาะเรียกว่าสีชมพูสีส้มพีชค่ะผืนนี้เรียกว่าส้มพีชค่ะ สีส้มพีชค่ะ สีส้มอมชมพู สวยหวานละมุนมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลย 0890416008 ค่ะ สีส้มพีชสวยๆ แบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟซึ่งคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะ งานผ้าไทยผ้าทอสวยๆ แบบนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราคุณลูกค้าคะผืนนี้สีส้มพีชผืนนี้สีส้มพีชค่ะ ถ้ารับเฉพาะผ้าไหมนะคะ ถ้ารับเฉพาะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องตรงนี้ไปตัดเฉพาะเสื้อได้ไหมได้เลยคุณลูกค้าคะราคาชิ้นละ 490 บาท ราคาชิ้นละ 490 บาทเท่านั้นค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจบอกว่ารับสีส้มพีช1ชิ้นได้เลย คุณลูกค้าสามารถนำไปตัดเสื้อนะ คุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็คลาสสิกมากๆ จะเป็นแบบว่าเป็นเฉดสีส้มอมชมพู เป็นเฉดสีส้มอมชมพูสวยๆสดใสเลยคุณลูกค้าคะเหมาะกับทุกเฉดสีผิวเลยนะ ใส่ได้เลยคุณลูกค้าขาสวยถูกใจแน่นอนนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะ ก็ทักเข้ามาโทรเข้ามาได้เลย ไม่มีแอปพลิเคชัน LINE ไม่ใช่ปัญหา ขอเพียงแค่คุณลูกค้าทราบว่าคุณลูกค้าชอบสนใจสินค้ารุ่นไหนแบบไหนอยากซื้อนะคะนำไปตัดเสื้ออยากซื้อนำไปตัดชุดนะคะ ก็สามารถแจ้งกับแอดมินได้เลยนะ หรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกรับนะคะเป็นนะคะลาย อันนี้จะเป็นลายดอกแก้วใหญ่จะเป็นลายดอกแก้วใหญ่สวยคลาสสิกมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยนะงานผ้าไทยผ้าทอสวยๆผืนนี้เนื้อนุ่มมากผืนนี้เนื้อนุ่มมากๆเลยค่ะคุณพี่จ๋างานผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องงานผ้าฝ้ายหมักโคนทอเครื่องสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟนะ อ๋อถ้าซื้อเฉพาะอันนี้เหรอถ้าซื้อเฉพาะอันนี้2หลาเหรอ590 บาทจ้ะ ถ้าซื้อเฉพาะอันนี้อย่างเดียวใช่ไหม2หลา590 บาทแต่ถ้าซื้อ4หลานำไปตัดชุดอย่างเช่นแบบว่าอยากได้ชุดนะคะที่เป็นผ้าแบบนี้ทั้งหมดเลยผ้าแบบนี้ไปตัดเสื้อแล้วก็ผ้าแบบนี้ไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้าซื้อ4หลานะสั่งซื้อ4หลาได้เลยบอกว่ารับนะคะสีส้มพีชนะคะเอา4หลาเลย ได้จ้า4หลานำไปตัดชุดได้เลยนะคะราคาจัดโปรโมชั่นสุดพิเศษเพียง990 บาท990 บาทเท่านั้นจ้าขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะแจ้งกับแอดมินได้เลยคุณลูกค้าอยากซื้อแบบไหนบอกได้เลยอย่างเช่นคุณลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะทั้งชุดเลยคุณลูกค้าก็ซื้อ2ชิ้นแต่อันนี้ถ้า2ชิ้นแค่980 บาทนะถ้าเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอนะคะ2ชิ้น980 บาทค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยแต่ถ้าไปตัดเสื้อแค่ตัวเดียวซื้อแค่2หลาก็พอนะ2หลา490 2หลา490 บาทค่ะถ้านำไปตัดชุดนะตัดเสื้อกับผ้าถุงแบบนี้คุณลูกค้าสั่งซื้อ4หลาได้เลย980 บาท980 บาทค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะคุณลูกค้าค่ะได้ใช้แล้วติดใจแน่นอนเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอคุณลูกค้าค่ะเนื้อผ้าพอดีมากๆไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปค่ะไม่บางแล้วก็ไม่หนาจนเกินไปด้วยนะคะคุณลูกค้านะเป็นอะไรที่พอดีสวยพอดีใส่มากๆเลยนะคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อนะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยได้ผ้าไปเรียบร้อยแล้วนะผ้านะคะอบนิ่มเรียบร้อยแล้วนะผ้าอบนิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะคุณพี่จ๋าคุณพี่สามารถนะคะสั่งซื้อนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมได้เลยก่อนตัดนะคะก็รีดให้เรียบจากนั้นอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะแล้วค่อยวางแพทเทิร์นแล้วก็ตัดเย็บนะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสีม่วงพระเทพค่ะ ผืนนี้สีม่วงพระเทพจ้ะพี่สั่งซื้อนะคะ2หลา490 บาทนะคะ4หลานะคะ980 บาทโอเคนะคะกดไลค์หรือยังกดไลค์กดติดตามนะคะทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะถ้าเป็นผ้าตัดชุดเซตนี้990จ้ะ ผ้านี้สวยไปตัดผ้าถุงไปตัดกระโปรงสวยเพราะว่าเนื้อผ้าผิวมากไปตัดชุดเดทยังสวยเลยค่ะคุณพี่จ๋างานผ้าไทยสวยๆวันนี้จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอบพระคุณทุกออเดอร์ที่สั่งซื้อเข้ามาเลยคุณลูกค้าค่ะได้เลยจะให้นุ่มตัดให้ด้วยยินดีค่ะคุณพี่จ๋าอยากตัดด้วยเนาะค่าผ้าพร้อมค่าตัดนะคะอยากตัดเป็นชุดเดรสยาวแม็กซี่เดรสคุณลูกค้าค่ะวันนี้นะ 2,500 บาท 2,500 บาทเท่านั้นค่ะจากปกติ 2,990 บาทสนใจนะคะให้ทางร้านของเราตัดเป็นชุดทรงไทยเดือนต้นทรงไทยจิตรลดาคุณลูกค้าคะจากปกตินะคะ 2,780 บาทวันนี้ลดพิเศษสุดๆเหลือเพียงแค่ 2,500 บาทเช่นเดียวกันค่ะคุณลูกค้าค่ะงานสั่งตัดมีโอนมาจำ 1,500 บาทนะถ้าจะให้ที่ร้านตัดให้คุณลูกค้าค่ะมีโอนมาจำ 1,500 บาทสำหรับตัดชุดไทยค่ะถ้าคุณลูกค้าบอกว่าตัดเฉพาะผ้าถุงได้ไหมได้นะ 1,290 บาทนะคะ 1,290 บาทเดี๋ยวนุ่มตัดให้นะคะถ้าคุณลูกค้าแบบว่าชอบนะคะเป็นแบบว่าเป็นชุด mini dress แบบที่นุ่มใส่ความหมายนะคะของชุด mini dress ก็คือความยาวชุดนะคะจะอยู่เหนือระดับหัวเข่าจะอยู่เหนือระดับหัวเข่าคุณลูกค้าคะก็คือความยาวชุดน่ะเริ่มต้นที่33ที่นุ่มตัดให้คุณลูกค้านะมี33แล้วก็35เพราะว่าที่นุ่มใส่อาจจะ35นิ้วเนาะแล้วก็ตรงความยาวแขนจะอยู่ที่ 8.5 เป็นแบบแขนสั้นแบบนี้ค่ะ แบบนี้ตัดได้เลยแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าไม่ต้องจับจีบตรงนี้ได้ไหมเอาไปเรียบๆลงไปได้เลยคุณลูกค้าขาอยู่ที่คุณลูกค้าชอบนะคุณลูกค้าสามารถแจ้งได้เลยนะคะเดี๋ยวทางร้านของเราตัดให้ขอบพระคุณมากๆค่ะขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะผืนนี้ค่ะคุณลูกค้าขาจะเป็นเฉดสีม่วงค่ะผืนนี้จะเป็นเฉดสีม่วงคุณลูกค้าขา990 บาท990 บาทสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยจะรับเฉพาะผ้าไปตัดเสื้อก็ได้490 บาทหรือว่าคุณลูกค้านะคะจะเลือกเฉพาะผืนนี้นะคะนำไปตัดเย็บเพิ่มเติมจะไปตัดผ้าถุง590 บาทได้เลยจ้าได้เลยจ้าแล้วแต่คุณลูกค้าสะดวกซื้อเลยนะคะเรานะคะยินดีนะคะให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านคุณลูกค้าซื้อ1ชิ้นเราก็จัดส่งให้คุณลูกค้าคะ1ชิ้น490 บาทเราก็จัดส่งให้ฟรีเช่นเดิมค่ะคุณลูกค้าคะขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆนะคะไม่ได้มีแค่ผ้าตัดชุดผ้าตัดเสื้อที่สามารถนำไปตัดชุดตัดเสื้อได้เท่านั้นเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านนะคะก็ได้เลือกซื้อเลือกช็อปเป็นของขวัญของฝากในช่วงเทศกาลงานเกษียณรวมไปถึงนะคะจัดซื้อนะคะสั่งซื้อนะคะเป็นของรับไหว้งานแต่งเป็นอะไรที่คลาสสิกแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะคุณลูกค้านะแล้วก็นี่เลยค่ะเซตนี้ขายดีมากเลยคุณลูกค้าค่ะเซตนี้เลยค่ะเซตนี้สีดำเซตนี้สีดำค่ะ990 บาท990 บาทค่ะผ้าที่เรานำมา mix and match กันวันนี้คุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าบอกว่าชอบนะคะที่เป็นเนื้อไหมคุณลูกค้าขาเป็นผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่อง3ตะกอสีดำแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นผ้าลายเนาะผ้าลายนาคสวยๆคุณลูกค้าขา990 บาท2ชิ้นแบบนี้ตัดชุดได้1ชุดค่ะตัดชุดได้1ชุดเลยคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าเห็นรีวิวไหมที่นุ่มให้ดูให้ชมอยู่นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจก็สามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะนี่แหละค่ะที่คุณพี่อาริยานะคะคุณลูกค้าอยู่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเลือกผ้าเซตนี้แล้วให้ทางร้านของเราตัดให้ด้วยยินดีค่ะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะหรือว่าจะซื้อเฉพาะผ้าพื้นนะคะสีดำก็ได้จะไปตัดชุดใช่ไหมอยากได้เป็นดำทั้งชุดใช่ไหมอยากได้เป็นดำทั้งชุดก็ซื้อสีดำ2ชิ้น980 บาทเหมือนคุณพี่นวลสิริได้เลยนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มจัดส่งให้จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มค่ะ จังหวัดท่องเที่ยวพิเศษอะไรเงี้ยเราไม่ได้บวกเพิ่มทุกกรณีคุณพี่จ๋างานผ้าไทยผ้าทอสวยๆติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยถ้าให้ทางร้านตัดให้ด้วยอยากตัดเป็นชุดเดทอยากตัดเป็นชุดไทยแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยนุ่มหรอนุ่มใส่รอบอก36ค่ะเอว30สะโพก40ที่คุณลูกค้าได้ดูได้ชมนะคะอยู่ทางช่อง YouTube ของเรานี่แหละได้เลยค่ะคุณลูกค้าเลือกผ้าแล้วให้ทางร้านของเราตัดให้แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะ เข้ามาดูเข้ามาชมกันอยู่ในขณะนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะจ๊ะ งานผ้าไทยผ้าทอมีให้ชมให้ช็อปมากมายหลากหลายรายการ ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลย รับเฉพาะผ้าลายแบบนี้ 590 ค่ะ รับเฉพาะผ้าพื้นแบบนี้ 490 บาท คุณลูกค้าสามารถเลือกได้เลย คุณลูกค้าอยากได้ผ้ารูปแบบไหนแจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย อยากรับกี่เซตรับกี่ชุดนะคะ ก็แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลยนะ 0890416008 ค่ะ ผ้าตัดชุดเฉดสีดำผ้าตัดชุดนะคะ เฉดสีม่วงค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงพระเทพค่ะ แล้วก็ผืนนี้ค่ะ จะเป็นนะคะสีส้มพีชค่ะ แล้วก็สีส้มชาไทย คุณลูกค้าคะหรือว่าคุณลูกค้าจะเลือกรับเป็นสีขาวดีคะ คุณลูกค้าชอบนะคะ เฉดสีไหนคุณลูกค้าเลือกได้เลยนะ ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ คุณพี่ชันชนกยินดีต้อนรับนะคะ วันนี้วันหยุดชิลๆนะคะ มา say hello ทักทายกับน้องๆได้เลย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ พี่ๆทุกๆท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะจ๊ะนะคะ สนใจนะคะ งานผ้าไทยสวยๆวันนี้คุณลูกค้าคะเรานะคะ นอกจากจะจัดจำหน่ายขายผ้าแล้วที่ร้านของเรานะคะ ก็ยังรับตัดชุดไทยด้วยนะ พี่ธัญชนกอย่าลืมรีวิวมาให้ดูด้วยนะ <laughs> อย่าลืมรีวิวนะคะ กระโปรงสวยๆนะคะ กระโปรงผ้าไทยกัดลายนะคะ มาให้ดูด้วยชมด้วยนะ ใส่สบายมากเลยนะคะ ใส่สบายมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังตัดเย็บเพิ่มเติมนะคะ เพิ่มเติมรูปแบบอยู่นะคะ ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะ สามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย อยากตัดผ้าถุง อยากตัดกระโปรง อยากตัดเป็นชุดนะคะ เป็น mini dress เป็น maxi dress ก็สามารถแจ้งได้ mini dress ก็ความยาวชุดก็จะอยู่ที่ประมาณ 35 นิ้วนะคะ ถ้าเป็น maxi dress ความยาวสุดผ้าเลยได้ถึง 50 นิ้วเลยนะ เพราะว่ามีคุณลูกค้าสั่งตัดอยู่ด้วย ได้เลยจ้า คุณลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยนะคะ เรามีผ้าให้เลือกให้ชมเยอะแยะมากมาย แต่ว่าตอนนี้ผ้าที่คุณลูกค้านะคะ ได้ดูได้ชมอยู่ตอนนี้คุณลูกค้าค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าฝ้ายหมักโคลนนะคะ ทอเครื่องใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะ ซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะ เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอ้นุ่มมากๆเลยใช่ค่ะพี่ใส่สบาย ได้ใส่แล้วติดใจเดี๋ยวเราค่อยมาดูสีอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูสีอื่นๆตัดใส่เนาะไปดูเสื้อก่อนว่าจะใส่กับเสื้อตัวไหนนะคะ เล็งไว้หรือยัง เพราะว่าพี่นะจะชอบสีเข้มนะคะ ก็จะมีสีฟ้าพี่ธัญนกจะชอบเป็นคนที่ชอบเฉดสีเข้มทั้งหมดเลย ถ้าฟ้าก็จะเป็นฟ้าน้ำทะเลใช่ไหมแล้วก็ส้มก็เป็นส้มชาไทยเลยอะไรเงี้ยสวย แล้วก็สีชมพูก็จะเป็นสีชมพูบานเย็นแบบนี้เนาะตัดได้เลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณคุณพี่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ชื่นชอบสนใจงานผ้าไทยสวยๆ จากร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube ของเราด้วยนะ คุณลูกค้าขานี่ไงผ้าตัดชุดนะคะ ถ้าเป็นเฉดสีม่วงค่ะ สีม่วงพระเทพค่ะเซตนี้เลย สีม่วงพระเทพตัดออกมาแล้วสวยพรีเมียมมากๆ เดี๋ยวมีรูป confirm ให้ดูอีกหนึ่งรอบนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะผืนนี้ค่ะนุ่ง match กับสีส้มพีชนะ สีส้มอมชมพู มันออกสีส้มอมชมพู ตอนแรกคิดว่าเป็นสีแดงอมชมพูนะ ไม่ใช่นะ มันเป็นสีส้มอมชมพูนะ คุณลูกค้าขานี่เลย สวย ใส่สดใสมากนะคะ สวยๆ สดๆเลย คุณลูกค้าขาใส่สวย ใส่ดี ใส่สบายค่ะ ซักเครื่องได้แล้วก็สีไม่ตกด้วยนะ อันนี้จะเป็นสีส้มชาไทยค่ะ ลูกค้าชอบไหมจ๊ะ สีส้มชาไทยก็สวย ดูสิ เห็นไหม เซตนี้ค่ะ เซตนี้เลย สีส้มชาไทยค่ะ ถ้าคุณลูกค้าชอบสีส้มแล้วก็ชอบสีส้มเข้มๆนะ สีส้มชาไทยเซตนี้ตัดออกมาแล้วแบบสวยอลังการมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบสนใจนะกำลังมองหานะคะ ชุดไทยสวยๆนะคะ จะสวมใส่นะคะ ไปร่วมงานเกษียณหรือว่านะคะจะไปนะคะในช่วงออกพรรษาก็จะมีเทศกาลงานบุญกฐินนะคะ งานแต่งนะคะ งานมงคลต่างๆ เยอะแยะมากมาย ซึ่งคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถติดต่อนะคะ เลือกช็อปผ้าไปตัดเย็บได้เลย หรือว่าคุณลูกค้านะคะ จะให้ทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราตัดให้ แจ้งเข้ามาทักเข้ามาได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะคะ ทางช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆที่